สวัสดีทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครหนวดดำร่างสองผลที่เรารอคอยกันมาอย่างยาวนานเนี่ยก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถึงเวลา move on นะไปทำนายตัวต่อไปนั่นเองนะ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็เราจะมาลองวิเคราะห์กันดูดีกว่านะว่าจะมี อี เอ็กซ์ ครบรอบ เจ็ด ปีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่านะผมซึ่งคือตัวที่สามนั่นเองนะฮะถ้าเราลองย้อนไปตอนครบรอบ หก ปีหรือว่า ห้า ปีเนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวก็จะมี อี เอ็กซ์ มา สาม ตัวทั้งนั้นเลยนะฮะปีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีอีกตัวที่สามหรือเปล่านะซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครอย่างหนวดดำเนี่ยเปิดตัวมาได้อลังการสุดๆไปเลยนะผมมีวิดีโอแบบโอ้โหแอนิเมชันอย่างดีเลยนะที่ทุกคนได้เห็นกันนะมันเลยทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นตัวสุดท้ายของรอบเจ็ดปีแล้วหรือเปล่านะอืมแต่ว่าก็ไม่ปิดโอกาสนะผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่ว่าถ้าเรียงตามไทม์ไลน์จริงเนี่ย อี เอ็กซ์ ตัวที่สามเนี่ยน่าจะมาปลายเดือนกุมภานั่นเองนะผมอาจจะหลังตู้บัตรดำก็เป็นไปได้นะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันดีกว่านะผมว่า อี เอ็กซ์ ตัวที่สามเนี่ยมีโอกาสเป็นใครได้บ้างนะโดยผมดูจากเสียงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเดาไปทางเดียวกันนะผมว่าไอ้ตัวที่สามเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวละครที่ไม่ใช้พลังผลปีศาจนะซึ่งผมคิดว่ามีอยู่สองตัวเลือกนะผมที่เป็นไปได้สูงสุดนะตอนนี้นะผมตัวเลือกแรกนะตัวละครแรลลี่นะภาคที่หนวดดำเนี่ยบุกเกาะแฮนค็อกนะแล้วก็แรลลี่เนี่ยมาช่วยแฮนค็อกไว้นั่นเองนะก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะแต่ว่าเรามาลองวิเคราะห์กันแบบละเอียดละเอียดกันดีกว่านะผมช่วงนั้นเนี่ยถ้าเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยมันเป็นช่วงก่อนที่หนวดดำเนี่ยจะปะทะกับลอนะผมเลยคิดว่ามันจะย้อนไปขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเนี่ยอืมผมเลยคิดว่าโอกาสที่แรลลี่จะมาเนี่ยมันเลยมีน้อยนะผมแล้วก็ยิ่งเป็นแรลลี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยผมคิดว่าเอ้ยมันอาจจะยังไม่ถึงขั้น อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะแต่ว่าคือความเก่งในอนิเมะนู่นนั่นถ้าอิงตามอนิเมะมันมันก็สมควรจะเป็น อี เอ็กซ์ นะแต่ว่าร่างแก่แบบนี้เหรอจะเป็น อี เอ็กซ์ ผมว่าเอาร่างที่เป็นไอ้ก็อดวัลเล่ดีกว่านะร่างหนุ่มนะแรลลี่น่าจะมาร่างนั้นมากกว่าสมควรเป็น อี เอ็กซ์ ที่สุดเลยนะร่างแก่ผมว่าน่าจะ Legend ก็น่าจะโอเคแล้วนะเออเพราะงั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าตัวละครแรลลี่เนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆนะผมที่จะมาเป็น อี เอ็กซ์ ตัวที่สามของครบรอบเจ็ดปีนั่นเองนะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาจริงเนี่ยผมเดาว่าน่าจะมาเป็นสายโล่นะเพราะว่าอิงตามบริบทในอนิเมะนะผมที่แรลลี่เนี่ยออกมาปกป้องนะผมแฮนค็อกแล้วก็ไล่หนวดดำตะเพิดหนีออกไปนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเรียงตามในเรื่องจริงมันก็อาจจะเป็นตัวละครแก้ทางหนวดดำจริงก็ได้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้ผลปีศาจนะผมตัวละครแรลลี่นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะผมเนื้อเรื่องมันมันย้อนกันไปย้อนกันมานะไทม์ไลน์ตอนนี้เนี่ยคือช่วงที่ลอเนี่ยปะทะกับหนวดดำนะคือจะไปย้อนตอนหนวดดำปะทะกับแรลลี่เนี่ยผมว่ามันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่น่าจะใช่นะและหนวดดำเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปสู้กับแรลลี่ด้วยมันมันโดนแรลลี่ขู่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะอืมก็เลยคิดว่าโอกาสก็น้อยผมตัวที่หนึ่งนะ มาดูตัวเลือกที่สองที่ผมชอบที่สุดเลยดีกว่านะผมนั่นก็คือตัวละครอย่างบาร์กี้คอสกิลนะผมปกคลิปเลยแต่ปกคลิปเป็นมิฮอคนะฮะก็มาสามตัวเลยนะผมคอสกิลนะคอโคไดมิฮอคแล้วก็บาร์กี้สี่จักรพรรดินั่นเองนะผมสิ่งที่น่าสนใจของตัวละครนี้เนี่ยมีหลายจุดเลยนะผมนั่นก็คือหนึ่งเลยเนี่ยตัวละครมีฮอคเนี่ยมันไม่กินผลปีศาจนะผมแต่ว่าเออถ้ามันมาเป็นสามตัวละครในร่างเดียวเนี่ยมันก็น่าจะมีแท็กผลปีศาจเหมือนกันนะแต่ถ้าแบบเปลี่ยนตัวละครได้แบบเล่นเป็นคอโคไดได้ได้เป็นมีฮอคได้เนี่ยไม่แน่ว่าคุณธนพีเนี่ยอาจจะออกแบบ trait ตัวละครมีฮอคเนี่ยให้สามารถงัดกับหนวดดำได้เข้าเป็นไปได้เหมือนกันนะแล้วก็อีกหนึ่งจุดสังเกตที่อาจจะเป็นคำใบ้นะผม อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปนะนั่นก็คือเหรียญอีเวนท์ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะผมก็เหรียญอีเวนต์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเหรียญอีเวนต์หนวดดำใช่ไหมแล้วก็ไอ้แชงที่แบบเป็นสี่จักรพรรดิทั้งคู่เลยหนวดดำแล้วก็แชงนะล่าสุดเนี่ยก็มีเหรียญลูฟี่นะผมที่เป็นร่างสี่จักรพรรดินะผมแล้วก็เหรียญตัวละครนะผมบากี้นะเหรียญสี่จักรพรรดิตัวตลกพันเหรียญนั่นเองนะเราจะสังเกตได้ว่าไอ้สี่เหรียญอีเวนต์เนี่ยมันธีมสี่จักรพรรดิทั้งนั้นเลยนะคุณนพีเนี่ยจะใบ้อะไรเราหรือเปล่านะผมอาจจะใบ้ว่าธีมครบรอบเจ็ดปีเนี่ยอาจจะเป็นธีมของสี่จักรพรรดิก็เป็นไปได้นะแล้วก็อาจจะไม่รวมแชงหรือว่าลูฟี่นะเพราะว่าทั้งสองตัวละครเนี่ยก็มีร่างใหม่เยอะแล้วนะผมบากี้เนี่ยก็ไม่เคยมีร่าง อี เอ็กซ์ นะผมรวมถึงหนวดดำที่นั่นแหละก็อย่างที่ว่าไปผมรอคอยกันอย่างยาวนานนะผมกว่าจะมี อี เอ็กซ์ ร่างใหม่นะเพราะงั้นเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันว่าอาจจะเป็นธีมสี่จักรพรรดิจริงๆก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นธีมสี่จักรพรรดิจริงๆเนี่ยตัวละครบากี้คอสกิลเนี่ยผมขอเดาว่ามันมาเป็นแบบสามร่างเลยนะสามร่างในตัวเดียวนะแต่ว่าบากี้เนี่ยไม่ได้เล่นนะผมเราจะได้เล่นได้แค่มีฮอคกับคอโคไดนะฮะไอไอเดียนี้เนี่ยผมคิดมานานแล้วถ้ามันแบบเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยน่าจะปั่นมากนะแบบมีฮอคถือหัวบากี้อะไรเงี้ยแล้วก็สับตัวเป็นคอโคไดนะผมบากี้เนี่ยไม่ต้องเล่นนะแต่ว่าเป็นตัวหลักนะผมงงไหม <laughs> คือแบบบากี้มันแบบพลังมันมันมันทำ skill แบบ โอ พี เป็น อี เอ็กซ์ ไม่น่าได้นะแต่มีฮอคกับคอโคไดเนี่ยไม่แน่นะผมแล้วก็น่าจะทำได้นะน่าจะทำได้ง่ายกว่าบากี้ด้วยซ้ำนะผมอืมเลยคิดว่ามันเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะผมแล้วก็คิดว่าถ้าตัวละครตัวนี้มาเนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะสุ่มแน่นอนเพราะว่ามีตัวละครอย่างมีฮอคเนี่ยดึงดูดเอาไว้ใช่ไหมแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยนักดาบนะผมผมว่า skill มีฮอคเนี่ยอลังการแน่นอนนะถ้าตัวละครตัวนี้มาจริงๆเนี่ยผมขอเดาว่าน่าจะมาเป็นสีปกตินะผมแล้วก็น่าจะสามสายนะผมสามตัวก็สามสายไปแล้วก็สามสีด้วยแล้วกันนะเออเพราะว่าตัวล่าสุดก็เป็นหนวดดำนะผมมาเป็นสีดำสับสีขาวแล้วนะผม อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นสีปกตินะผมอืมเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าตัวละครอย่างบาร์กี้คอสคิวเนี่ยมีโอกาสสูงกว่าตัวละครอย่างแรลลี่นะและทุกคนแหละครับคิดว่ามีตัวละครตัวเลือกอื่นที่นอกเหนือจากที่ผมพูดมาบ้างหรือเปล่านะที่มีโอกาสจะมาเป็น อี เอ็กซ์ ตัวที่สามของครบรอบเจ็ดปีเนี่ยผมคอมเมนต์มาได้เลยนะคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ